สิ่งที่พิเศษสุดๆนะสำหรับหลังนี้ที่ผมเลือกที่จะพามาดูงานหลังคาอีกแล้วนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อ หลังนี้ใช้วัสดุมุงหลังคาเนี่ยเป็นแบบโปร่งแสงนะครับโดยวัสดุ material ที่ใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นแผ่นโพลีท่านผู้ชมสังเกตไหมมันจะมีไอ้เจ้าช่วงที่มันเป็นทึบๆตรงขอบนั่นน่ะ มันคืออะไร ในเมื่อเราเลือกใช้เป็นหลังคาโปร่งแสงแล้วทำไมถึงต้องมีไอ้ทึบๆตรงนั้นนะครับผมบอกอย่างนี้ดีกว่าผมไม่ได้บัฟหรือโจมตีใครเอาจากประสบการณ์ที่เคยเห็นของที่อื่นๆติดตั้งมานะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นซิลิโคนใสเก็บงานหรืออาจจะใช้ แผ่นปิดกันซึมกันรั่วแปะก็ได้อันนั้นไม่ทราบได้แต่ของผมเนี่ยจะใช้เป็น flashing เลยเหมือนกับหลังคาปกติทั่วไปเลยเพราะว่ามันชัวร์กว่าและแน่นอนกว่าในเรื่องของการป้องกันการรั่วซึมได้ดีนั่นเองนะครับมาตรฐานของแขนค้ำเนี่ย เราต้องอธิบายกันเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับโดยแขนค้ำเนี่ยตามมาตรฐานนะครับก็ต้องมีระยะความห่างหรือความกว้างเนี่ยที่ไม่เกิน3เมตรนะครับแล้วก็มีความลึกออกมาของหลังคาหรือกันสาดเนี่ยที่ไม่เกิน1.8 เมตรถึง2เมตรนะครับจะเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับไม่ส่งผลต่อความเสียหายในภายภาคหน้าได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเต็กแสงจาก DMT Connection and Building นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้างาน Evercity นะครับสุขสวัสดิ์30 กันวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูงานที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับใกล้ที่จะส่งงานกันแล้วเหลือนัดลูกค้าในการส่งมอบงานเท่านั้นเองวันนี้พามาดูงานหลังคาอีกเช่นกันแต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อวันนี้เราพามาดูหลังคาชนิดโปร่งแสงหรือว่าแผ่นใสนะครับนั่นเองว่าจะเป็นยังไง วัสดุที่ใช้เอามาติดตั้งเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกข้างในกันนะครับตามผมมาเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาในตัวบ้านกันแล้วนะครับโดยหลังคาโปร่งแสงที่ผมว่าเนี่ยจะอยู่เป็นด้านข้างบ้านนะครับเป็นด้านขวาของตัวบ้านนะก็อย่างที่เห็นเลยตอนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือติดตั้งเก็บงานอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก่อนส่งมอบเท่านั้นเองมาทีนี้เรามาเจาะถึงรายละเอียดกันบ้างจริงๆบางท่านก็อาจจะเรียกว่าหลังคาหรือกันสาดก็ได้นะไม่ผิดเพราะว่าความลึกของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายนะครับผมอย่างที่เห็นเลยข้างบ้านเนี่ยเราจะไม่ใช้พื้นที่เขาไม่ได้ลึกไม่ได้กว้างนะครับเราจะไม่ได้มีการตั้งเสาจะใช้เป็นลักษณะแขนค้ำนั่นเองแต่แขนค้ำของลูกค้าเนี่ยที่เลือกรับมานะครับจะใช้เป็นแขนค้ำแบบแผง ซึ่งหน้าตารูปลักษณ์เขาจะคล้ายๆเสาแผงของงานหลังคาหน้าบ้านเลยนะครับทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องของไซส์หลังคากันบ้าง โดยไซส์หลังคาเนี่ยหลังนี้เลือกรับเป็นไซส์ pattern XL นะครับก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีเหล็ก turn 2ชั้นสวยงามเหมือนเคยนะครับแต่สิ่งที่พิเศษสุดๆนะสำหรับหลังนี้ที่ผมเลือกที่จะพามาดูงานหลังคาอีกแล้วนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อหลังนี้ใช้วัสดุมุงหลังคาเนี่ยเป็นแบบโปร่งแสงนะครับโดยวัสดุ material ที่ใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นแผ่นโพลีนั่นเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยโพลีเนี่ย โพลีหรือโพลีคาร์บอเนตนะครับที่นิยมใช้นำมาเป็นวัสดุมุงหลังคากันนะจะมีด้วยกัน 2 ชนิดนะครับก็คือแผ่นที่เป็นโพลีแบบกลวงๆอย่างที่นิยมใช้กันทั่วไปเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมครับแต่สำหรับหลังนี้เราใช้เป็นแผ่นโพลีตันนะครับหรือว่าโพลีชีตตันนั่นเองหน้าตาของเขาอ่ะจะเหมือนโพลีปกตินั่นแหละครับแต่ว่าแผ่นเขาจะมีความตัน นะเวลามาเนี่ยจะมาเป็นม้วน นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่อง pattern ของโครงหลังคาก่อนแล้วผมค่อยกลับไปที่วัสดุมุงหลังคากันใหม่อีกที นะครับอ่ะคุณผู้ชมมาว่ากันถึงเรื่อง pattern ของโครงหลังคากันต่อนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมบอกไปว่าหลังนี้ใช้ pattern เป็นไซส์ XL ใช่ไหมครับคือต้องบอกอย่างนี้จะบอกว่าเป็นไซส์ XL แบบปกติที่เราทำ ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับจะบอกว่าไม่เหมือนไซส์ XL เลยก็ไม่เชิงนะครับแต่ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องรายละเอียดกันบ้างอย่างแรกเลยในเรื่องของจันทัน pattern หลังคาปกติเราจะใช้ระยะแอดกันอยู่ที่90เซนใช่ไหมครับหลังนี้เราใช้ระยะแอดที่เมตร 20กันเลยทำไมถึงต้องเมตรยี่นะเพราะว่าไอ้เจ้าแผ่นโพลีเนี่ยมันมีความกว้างที่เมตรยี่นั่นเอง นะครับเราจึงต้องใช้ระยะแอดที่เมตร 20นะครับทีนี้มาถึงแปกันบ้างแปหลังคาของ pattern หลังคาปกติเราจะต้องทำการ turn บนจันทันถูกต้องไหมครับแต่ว่าพอเป็น pattern แปของแผ่นโพลีเนี่ย เราจะไม่ได้ใช้การ turn ละเราจะใช้การ เดินเสมอกับจันทันเลยเพราะว่าอะไรคือแผ่นเนี่ยมันมีความบางมันมีความอ่อนตัวใช่ไหมครับพื้นผิวที่จะติดตั้งเนี่ยมันต้องเรียบให้ได้มากที่สุดนะเป็นระดับเดียวกันให้ได้มากที่สุดนะครับมันจะได้ไม่ตกท้องช้างในบางช่วงนั่นเอง นะครับคุณผู้ชมจบกันไปเรื่อง pattern และรายละเอียดต่างๆในเรื่องของโครงหลังคากันนะครับทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องวัสดุมุงหลังคากันบ้างเหมือนเดิมเลยเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่ามันเป็นชนิดโปร่งแสงใช้วัสดุโพลีคาร์บอเนตนั่นเองนะครับโดยที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นโพลีตันหรือโพลีชีตตันอย่างที่เขาเรียกกันนะครับหรือเคยได้ยินกันบ่อยๆโดยสีที่เราเลือกใช้สำหรับหลังนี้นะครับเราจะใช้เป็นโทนเฉดสีชา นั่นเอง นะครับจริงๆเนี่ยการติดตั้งไอเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยากซะทีเดียวนะครับต้องระมัดระวังอย่างมากอย่างเช่นในช่วง รอยต่อหรือรอยที่เราจะยิงเจ้าแผ่นลงไปกับจันทันน่ะ บางที่อาจจะใช้เป็นซิลิโคนเก็บงานหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มั่นใจนะครับแต่สำหรับของที่ผมเนี่ยเราจะใช้เป็นรางอลูมิเนียมหรือว่าตัวคิ้วต่อแผ่นนั่นเองแต่มองตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นต้องดูจากด้านบนนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมมันจะมีไอ้เจ้าช่วงที่มันเป็นทึบๆตรงขอบนั่นน่ะ มันคืออะไร ในเมื่อเราเลือกใช้เป็นหลังคาโปร่งแสงแล้วทำไมถึงต้องมีไอ้ทึบๆตรงนั้นนะครับผมบอกอย่างนี้ดีกว่าผมไม่ได้บัฟหรือโจมตีใครเอาจากประสบการณ์ที่เคยเห็นของที่อื่นๆติดตั้งมานะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นซิลิโคนใสเก็บงานหรืออาจจะใช้ แผ่นปิดกันซึมกันรั่วแปะก็ได้อันนั้นไม่ทราบได้แต่ของผมเนี่ยจะใช้เป็น flashing เลยเหมือนกับหลังคาปกติทั่วไปเลยเพราะว่ามันชัวร์กว่าและแน่นอนกว่าในเรื่องของการป้องกันการรั่วซึมได้ดีนั่นเองนะครับทีนี้จบกันไปท่านผู้ชมอยากจะทราบกันแล้วว่าไอ้เจ้าแผ่นโพลีคาร์บอเนตโพลีตันโพลีปกติธรรมดาเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสีย ยังไงบ้างนะครับทำไมลูกค้าหลายๆท่านถึงนิยมใช้และก็เลือกรับมัน นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้หลังคาชนิดนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแบบเป็น outdoor นะครับต้องการความโปร่งแสงต้องการแสงเข้ามาเยอะๆหรืออาจจะทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยมีด้วยกันมากมายอย่างแรกเลยนั่นก็คือในเรื่องของเสียงเนี่ยซับเสียงได้ดีอย่างแน่นอนนะครับไม่ดังเลยด้วยตัวเขาเป็นโพลีเองนะครับข้อ2เลยไม่อมความร้อนไม่สะสมความร้อนเท่ากับหลังคาชนิดอื่นๆนั่นเองนะครับข้อ3เฉดสีเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วก็ดันเป็นแบบโปร่งแสงด้วยซึ่งจะเหมาะมากในการที่จะทำต่อเติมเป็น outdoor นะครับโซน outdoor ได้อย่างดี นะครับผมแต่ข้อเสียก็มีอยู่นะครับอย่างแรกก็เหมือนเดิมเลยเรื่องของราคาก็จะสูงอยู่บ้างนะครับข้อ2เลยช่างชุดที่จะติดตั้งต้องมีความชำนาญสักนิดนึงนะครับด้วยพอแผ่นเขาเนี่ยเป็นแบบโปร่งแสงเป็นแบบใสอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเกิดร่องรอยได้ง่ายนะครับการติดตั้งก็ต้องระมัดระวังว่าติดแบบไหนติดตั้งแบบไหนจะไม่รั่วไม่ซึมในภายภาคหน้านะครับข้อ3ข้อเสียที่3เนี่ยนั่นก็คือ ในจังหวะในบางจังหวะที่อากาศมีความร้อนมากๆนะครับ ตัวแผ่นเขาเองเนี่ยมันจะมีความบิดตัวฉะนั้นมันอาจจะมีแบบ หดผมเคยเจอลูกค้าผมหดอย่างเงี้ยตกใจอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ให้ทราบกันว่าข้อดีข้อเสียของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับจะได้ช่วยตัดสินใจได้มากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวผมขออธิบายขยายความเพิ่มเติมในเรื่องของการหดตัวที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นะครับในเรื่องมันก็เป็นหนึ่งในข้อเสียที่ผมบอกสำหรับแผ่นโพลีนั่นเองนะครับไอการหดตัวที่ผมว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เราเลือกขนาดความหนาของแผ่น นะครับซึ่งมันก็เป็นแล้วแต่ของบริษัทเขาจะเลือกใช้นะครับแล้วแต่ช่างแต่ละชุดเลือกใช้แต่ของเราเนี่ยเราเคยลองไปแล้วไอ้ที่ขนาดมันไม่ได้เนี่ยแล้วมันหดตัวเนี่ยเราจึงได้มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราใช้มีความหนาที่ 2.7 มิลลิเมตรซึ่งไอ้ 2.7 เนี้ยเราได้มีการทดสอบและได้มีการทดลองกันแล้วว่า ความหนาเท่านี้ มันเหมาะสมแล้วก็มันไม่หดตัวแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยหากจะเลือกรับหรือสนใจเป็นแผ่น หลังคาเป็นโพลีนะครับผมสำหรับตอนนี้เรา ได้แก้ไขจุดบกพร่องกันไปหมดแล้วนะครับก็จบกันไปในส่วนต่างๆแล้วทีนี้เรามาที่เห็นเด่นชัดเลยนั่นก็คือในเรื่องของแขนค้ำเหมือนที่ผมบอกพอเป็นความลึกไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยลูกค้าเลือกที่จะไม่รับเสานะครับไม่ได้รับการตั้งเสาแยกเลือกรับเป็นแขนค้ำแต่แขนค้ำหลังนี้ก็พิเศษอีกจะเป็นแขนค้ำแบบแผงนั่นเองซึ่งแขนค้ำแผงอย่างเงี้ยครับสามารถ custom ได้เช่นกันเหมือนกับเสาแผงเลย อยากจะได้เหล็กไอ้คู่นอกเท่าไหร่เหล็กคู่ในขนาดเท่าไหร่ ตรงนี้แจ้งทางโปรเจกต์ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้สิ่งสำคัญในเรื่องของมาตรฐานของแขนค้ำเนี่ย เราต้องอธิบายกันเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ โดยแขนค้ำเนี่ยตามมาตรฐานนะครับ ก็จะต้องมีระยะความห่างหรือความกว้างเนี่ยที่ไม่เกิน 3 เมตรนะครับ แล้วก็มีความลึกออกมาของหลังคาหรือกันสาดเนี่ยที่ไม่เกินเมตร8ถึง 2 เมตรนะครับ จะเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับ ไม่ส่งผลต่อความเสียหายในภายภาคหน้าได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม มาจบกันไปทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องรางน้ำกันบ้างรางน้ำหลังนี้เลือกใช้เป็นสแตนเลสเกรด201 เหมือนเคยเลยครับ เช่นกัน อยากจะรับเป็นทาสีท้องรางก็ได้ หรือไม่ทาแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าผู้ชมดูแล้วอาจจะสงสัยว่า ไม่เห็นมีจุดรางระบายน้ำเลย ไม่เห็นมีจุดท่อระบายน้ำเลย ไปไหนอะไม่ติดตั้งให้เหรอไหนบอกจะส่งแล้วใช่ไหมครับ หลังนี้เนี่ยตอนแรกเราก็ออกแบบไปให้เป็นท่อ PVC เหมือนปกติทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ว่าดีไซน์ของหลังคามาขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็มีการแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นโซ่ระบายน้ำมันจะได้ส่งให้มันรับกับดีไซน์ของหลังคาได้อย่างดี ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ลูกค้านำโซ่ของโซ่ระบายน้ำเนี่ยมาให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งเข้าไปใหม่ เพิ่มเติมอย่างแน่นอนเพราะว่าสวยงามแน่ พอเป็นโซ่เนี่ยมันจะได้รับกับสไตล์ของหลังคาด้วย นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนื้อหาก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนักนะครับ แต่ว่าอยากจะพามาดูจริงๆ ว่าโพลีชีตตันที่เขาว่าเนี่ยหน้าตาพอจบออกมาแล้วมาเป็นหลังคาแล้วเนี่ยลักษณะมันเป็นแบบไหนสวยงามหรือเปล่าใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ลูกค้าก็ได้เห็นกันไปแล้วเผื่อจะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าบางท่านที่อาจจะชอบเป็นสไตล์เดียวกันกับหลังนี้ ก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับวันนี้หากใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้เหมือนเดิมเลยครับที่เบอร์นี้เลยนะครับบริษัท DMT Construction and Building นะครับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานรีโนเวทหรือแม้กระทั่งงานสร้างบ้านนะครับหรืออาคารพักอาศัย เราดูแลให้ท่านได้ครบวงจรจริงๆนะครับ ก่อนจากไปนะครับฝากเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามช่องทางการติดตามตามนี้ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับผมและก็ทางทีมงานนะครับ ฝากด้วยครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับก่อนจบผมขอฝากไว้หนึ่งคำคมนะครับ กลางแดดเนี่ยมีแต่เราแต่กลางใจเราเนี่ยมีแต่ลูกค้านะครับผมโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบขอบคุณครับ